หนูไม่กิน หนูไม่กินหนูไม่กินพวกนมหรือว่า นมพวกเขาเรียกอะไรพวกครีมพวกน้ำตาลหนูจะไม่ใส่เลยนะคะพี่ โอเค ขอบคุณมากค่ะที่อยู่เป็นเพื่อนกัน ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะดูดอกไม้ ท้องฟ้าก็สีคราม อันนั้นด้านซ้ายมือ อ๋อนู่นไกลหน่อยมองไม่ค่อยเห็นนะนั่นจะเป็นยอดวัดเกาหลีนะคะ ตรงเดี๋ยวนะ ตรงนี้นี่ยอดวัดเกาหลีนะคะ โอ้ยพี่นัทไม่ต้องลดหุ่นแล้วพี่นัทผอมมากเลย หนูอ่ะ เพราะว่าตอนนั้นหนูอ้วนมากๆเลยพี่ หนูอ้วนจนแบบ ไปไหนมาไหนมันลำบากอ่ะมันอึดอัดใส่เสื้อผ้าก็อึดอัดจริงๆนะ พอเริ่มกินกาแฟดำ <laughs> เพื่อน้ำหนักจะลดลงบ้างจะลดอะไร ผอมยังกับอะไรยังจะไปลดอีก เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวนะจะให้ดูอะไร อันนี้จะเป็นต้นไม้ใช่ไหมเห็นข้างล่างตรงนี้ใช่ไหมคะ ตรงนี้นี่กลางคืน เขาจะเปิดไฟใช่ไหมเขาจะเปิดไฟตรงนี้พอเปิดไฟแล้วทีนี้ ไฟมันก็จะออกเป็นสีขาวๆส้มๆใช่ไหม พอออกเป็นสีขาวๆส้มๆ มันก็จะ ไปโดนดอกซากุระที่เป็นสีขาวใช่ไหมคะมันก็จะทำให้ดู ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะคะตอนกลางคืน อันนี้เมื่อสักประมาณ4 หรือ 5 ปีก่อนพวก หนูก็ ออกมาเที่ยวกันครูไปยืนทำอะไรคนเดียวนะ <laughs> เราออกมาถ่ายรูปกันเมื่อประมาณ4 ปีก่อนก่อนที่โควิดจะระบาดนะคะแต่ตอนนี้ เริ่มจากพรุ่งนี้ก็จะเริ่มปล่อยละไม่จำเป็นต้องกักอะไรบริเวณอะไรมากมายละ น่าจะไม่มีปัญหาแล้วค่ะ มีไกลหน่อยดู เพราะว่าดอกมันยังไม่บานเต็มที่เนาะมันก็เลยดูเหมือนห่างมากเลย จริงๆถ้าหากว่าดอกบานหมดแล้วเนี่ย เวโย บนเด ตลอดจินตา อ๋อชาจินพเนเซล ครูส่งรูปมาให้เมื่อกี้ให้ครูถ่ายรูปให้ เดี๋ยวนะฮะ โอ้ ไม่ได้ เห็นไหมเอ่ย อ้าวอ้าวอ้าวดูดูดู <laughs> ป่าแค่ไหนก็เข้าไป อ้าว อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้ว คือเป็นอย่างนี้ เกาหลี ฮะ 찍으라고? 아직 못 찍을 것 같은데 여기는 버튼가 없어요. 찍는 버튼 없어. ครูบอกว่าให้ถ่ายรูปให้หน่อย ไม่รู้กดยังไงเวลา กำลัง stream เนี่ย ไม่รู้ว่าใช้เครื่องเดียวกันถ่ายรูปได้หรือเปล่านี่คือไม่รู้นะคะ คือบ้านหนูอ่ะพี่นัทพรุ่งนี้จะเริ่มพรุ่งนี้เวลาออกข้างนอกเราจะไม่ใส่แมสนะคะ คือเริ่มจากแต่ถ้าสมมติว่าอยู่ในที่คนเยอะๆนี่ต้องใส่แมสนะคะพี่ ต้นอะไรสีเหลืองๆเป็นพุ่มอ๋อ ภาษาเกาหลีมันชื่อดอกแคนารี เดี๋ยวชื่อภาษาไทยพี่ไม่แน่ใจนะ พี่เคยแปลแล้วแต่จำไม่ได้ เดี๋ยวพี่จะส่งไปในไลน์ส่วนตัวนะ ไอ้ดอกเหลืองๆเนี่ย ไอ้ดอกเหลืองๆนี่จำไม่ได้ มันมีชื่อภาษาอังกฤษด้วย บ้านเรามันเหมือนดอกสโหนมากเลยพี่อะนะ พี่นึกว่ามันกินได้ ถ้ากินได้พี่จะเก็บไปกินไม่ใช่เลยหรอกมันดูน่ากินไง โอเค ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตลงแล้วกันนะคะ เดี๋ยวกดยังไงอะ คลิกตรงนี้หรือเปล่านะ เดี๋ยวนะคะ ไม่ใช่ คลิกตรงไหนเนาะเดี๋ยวนะ กด X เลยหรือเปล่าเนาะเดี๋ยว นะฮะ อันนี้ Fresh 사용 공유 ไฮไลท์ อ๋อ อันนี้เดี๋ยวนะคะ มันใช่อันนี้หรือเปล่า อิน